ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราในการนมัสการพระเจ้าเรายืนขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงให้เรามีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ในการนมัสการและในการที่เรานั้นจะได้ อยู่ในพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเราและเราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงนี้ด้วยกันครับข้าจะรักและบูชา ฮาเลลูยา
อยากจะ
จะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า คราวหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงเลือกที่พระเจ้าทรงโปรดให้เรา มาพบพระองค์และเราทั้งหลายเชื่อในพระองค์วันนี้เราสรรเสริญพระเจ้า ด้วยหัวใจที่ชื่นชมยินดี ในพระเจ้าด้วยกัน เอเมน เราร้องเพลงฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ด้วยกันครับจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา พี่ซีครับ ช่วยกันร้องครับเพลงนี้ จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา
อยู่ทุกเวลา
จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดีย เอ้าช่วยกันครับ จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราพระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระผู้ผู้ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนด้วยสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอพระผู้ผู้ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาช่วยกันร้องเพลงครับวันนี้เราเราเชื่อว่า แม้คนจะมาน้อย แต่พระเจ้าก็มาเอเมนนะครับ เราอยู่ในพระเจ้าอ่ะร้องเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องครับ อ่าเราจะ อ่ายังเปล่งเสียงร่วมร้องยินดีเปรมปรีกับพระเจ้าเอเมน อ่ะ โอเค เอาเลยครับ
แผ่นดินร่วมร้องเปลมปลี
ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
แผ่นดินร่วมร้องเปลมปลีแผ่นดินร่วมร้องเปลมปลี
ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้
ในทุก
อย่าง
พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระเจ้าของเราด้วยกันนะครับ อ่ะ หนึ่งสองสาม
เรายกย่องพระนามพระองค์
เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา เราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจึงมานมัสการพระเจ้า
เอเมน
เอเมนเราเชื่อว่าพระเจ้าทรง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในนามพระเยซูเอเมนไหมครับ
เอเมน
พระเจ้าทรงอยู่กับเราทั้งหลายและวันนี้พระองค์ก็ อยู่ท่ามกลางเราและเราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในชีวิตของเราทั้งหลายวันนี้เรา ร้องเพลงนี้ด้วยกันเรารู้ว่าเรา ไม่มีพระองค์เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้แต่วันนี้โดยนามของพระองค์และโดยชีวิตของพระองค์ทำให้เราเองมีวันนี้ เราร้องด้วยกันขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จิตข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณะ จิตข้าข สรรเสริญ ข้าจึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอสรรเสริญ ให้จิตวิญญาณของเราสรรเสริญพระเจ้า ให้พระสิริของพระองค์ทรงทอแสง ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้ถวายพระสิริ และพระเกียรติแด่พระองค์ ให้บทเพลงที่เรากลั่นกรองจากจิตวิญญาณของเรา มีไว้เพื่อสรรเสริญและถวายพระเกียรติพระเจ้า พระ สิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอม ราชา บ ริสุทธิ์ งดงามสง่า จอมราชา ของเรา
เราจึงก้มกราบ เทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณ ที่ยกย่องและบูชา โดยเรามี พระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์
พระ สิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บ ริสุทธิ์ งดงาม
สง่า จอมราชา ของเรา
เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญ ญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวองค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา ด้วยเรามีพระเจ้าเดียวองค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ สิริเป็นของพระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมาวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ พระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่เราได้ รับการทรงเรียกเพื่อเป็นผู้เชื่อในพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาเรา เลี้ยงดูชีวิตเราปกป้องเรา นำเราเข้ามานมัสการพระองค์ในวันนี้ เราขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายมีหัวใจและจิตวิญญาณ เดียวกันในการสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนและตบมือกับพระเจ้าของเราครับ